สับสนค่ะสับสนไม่รู้จะใช้อะไรดีที่ทำให้การเงินดีขึ้นค่ะนี่คือคำถามที่พบบ่อยมากๆนะคะหลายท่านนะคะมีคำถามมาค่ะถามว่าเอเขาจะใช้ยันพลังตัวเลขชุดสี่สองแปดเก้าหรือหกสามเก้าห้าดีนะคะใครที่อยากให้มีสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินการงานแนะนำให้ใช้ยันพลังตัวเลขชุดสี่สองแปดเก้าใครที่อยากได้โชคลาภนะคะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภในเรื่องของการเงินการงานความรักหรือแม้กระทั่งโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลให้ใช้ชุดคู่เลขหกสามเก้าห้าค่ะอาจจะเขียนติดไว้ที่กระเป๋าสตางค์อย่างในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรานี้นะคะก็อาจจะเป็นลักษณะของการเขียนสี่สองแปดเก้าก่อนค่ะแล้วค่อยเขียนหกสามเก้าห้านะคะเพราะว่าถ้าเขียนตัวเลขผิดตำแหน่งนะคะความหมายเปลี่ยนไปแต่ถ้าเป็นเขียนลักษณะของสี่สองแปดเก้าแล้วต่อด้วยหกสามเก้าห้าเมื่อหกกับเก้ามาประกบกันนะคะส่งผลให้มีเงินเข้าแรงออกแรงถือว่าเป็นการวางตำแหน่งที่ถูกต้องค่ะใครที่พื้นที่จำกัดนะคะเขียนเป็นชุดเลขสี่สองแปดเก้าแล้วตามด้วยหกสามเก้าห้าค่ะสามารถใช้ได้ทั้งสองชุดคู่เลขเลยนะคะสนใจให้ยันพลังตัวเลขชุดสี่สองแปดเก้าและหกสามเก้าห้าในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเป็นตัวช่วยทักที่อยู่หน้าโปรไฟล์มาได้เลยค่ะ